แล้วเราเริ่มต้นมาเป็นนางแบบมือได้ยังไงส้ม
หนูมาจากแบบเอ็กซ์ต้า นักแสดงสมทบแบบตัวน้อยเดินผ่าน
อ่าเขาเรียก extra อ่า
ใช่สมัยตอนปีหนึ่งค่ะ แต่ว่าอุ๊ยวันนั้นแบบดีใจมากเลยคิดว่า วันนี้แหละไอ้ส้มมันเฉิดฉายแน่นอนมันเป็นดาราแน่
<laughs> เป็นดาราเนี่ย
แต่ไม่ใช่ค่ะคือ วันนั้นกลายเป็นว่าพอเราไปถ่ายอ่ะเราก็เห็นแค่แบบ เห็นด้านหลังและเห็นครึ่งหนึ่งของด้านหลังเรา อ่าแต่ว่างานนั้นเป็นประสบการณ์ที่แบบใหม่มากๆเลยกับการที่เราเพิ่งรู้ว่าอ๋อกองโฆษณาเนี่ยมาถ่ายทีเขาใช้สิบสองชั่วโมงเขาไม่ได้แค่ใช้สองชั่วโมงแล้วกลับบ้านไม่ใช่ ก็ทำให้เราแบบออซึมซับว่า
อืม
วิถีกองถ่ายมันเป็นแบบนี้นะเราก็เลยเริ่มส่งงานค่ะส่งงานได้ประมาณตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสามค่ะไม่ได้งานเลยเพราะว่าเราอาจจะไม่รู้วิธีการที่ถูกต้องก็เลยไปเจออีกงานหนึ่งที่เราได้มาเราเขาเราก็เลยได้เข้าไปอยู่ในแบบอีกกลุ่มพี่ๆกลุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าครั้งนั้นน่ะทำให้เราได้โอกาสไปทำ
อืม
Pre-light
P Light ต้องอธิบายเขาว่า
ใช่
P Light
Pre-light คือวัดแสงแทนดารา ใช่ก่อนเข้าเซตแต่ว่าเผอิญว่างานนั้นนะคะเขาไม่ได้เตรียม
อืม
Handtalent ไป
Handtalent ก็คือนักแสดงที่แสดงมือ
อ่าใช่เขาไม่ได้เตรียมนางแบบมือมา
โอเค นางแบบมืออืมอืม
อ่าและเสร็จปุ๊บหนูก็เลยแบบเขาก็เลยมีพี่อีกท่านหนึ่งว่าเออเนี่ยลองให้น้องส้ม ทำสิหนูก็อ๋อได้ค่ะได้ก็เลยแบบว่าดีที่ได้ความหนุนนำจากคุณแม่อีกท่านด้วยที่แบบว่าทำให้เราเป็นเราได้ทุกวันนี้ค่ะ
<laughs> อืม
ใช่ก็คือเขาก็เลยเออเนี่ยเอาน้องได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สนับสนุนเรามาก
อืมก็เลยได้เริ่มทำเป็นนางแบบ
มือครั้งแรก
มือ ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
แล้วมันมาต่อมาได้ยังไง
ก็ระหว่างนั้นส้มก็ยัง รับแบบนักแสดงด้วยรับแบบนักแสดงสมทบรับผสมผสมกันค่ะผสมกันด้วยเสร็จปุ๊บมันมีช่วงโควิดส้มก็เลยลองแบบเฮ้ยเราลองหาเส้นทางที่
อืม
แน่ใจให้กับตัวเองไหมหรือว่าเราลอง ชี้เป็นชี้ตายไปเลยว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันโอเคหรือเปล่าพิสูจน์แบบว่าอยากรู้ว่าทำแล้วมันจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าพอเราเลิกเลิกรับงานตัวแสดงอะสามสิบวันเรามีให้แค่
อืม
pre-light กับนางแบบมืออย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นว่าทุกคนในวงการหรือใครที่รู้จักก็คือยอมรับเราว่าเอ้ยเนี่ยแหละน้องคนนี้คือนางแบบมือนะจ้างคนนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ไม่รับงานเอ็กซ์ตร้า
ใช่
ไม่รับงานตัวประกอบ
ตัวแสดง
รับงานแต่มืออย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ให้ถ่ายแต่มืออย่างอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ก็คือถ้าถ่ายงานจิวเวลรี่ค่ะอาจจะมีครึ่งหน้าลงมาได้มันอาจจะแบบเป็นฉากอย่างเงี้ยชื่อหรือว่างานครีมที่เขาไม่ได้จำเป็นที่จะต้องโฟกัสใบหน้าเรา
อืม
อยากให้เห็นตัวครีมชัดก็อาจจะแบบเฮ้ยทำอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าหูต้มหู อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เออเราใช้ครึ่งหน้าได้หรือว่าใช้ร่างกายเราอย่างเงี้ยค่ะได้
อื ม อืม
ครีมอาบน้ำนู่นนี่นั่นก็คือได้หมดเลย